ใครบอกว่าลาดกระบังอยู่ไกล ไปยาก เดินทางไม่สะดวก วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการเดินทางไปลาดกระบังกัน
ลาดกระบังจะอยู่ฝั่งตะวันออกของกรุงเทพอยู่ติดกับสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ เป็นเขตการปกครองที่มีพื้นที่มากเป็นอันดับ 2 ของกรุงเทพรองจากหนองจอกครอบคลุมพื้นที่กว่า 120 ตารางกิโลเมตรกันเลยทีเดียว เดินทางจากใจกลางเมืองมาถึงที่นี่ใช้ระยะเวลาประมาณ 25 นาทีเท่านั้นเองค่ะ BTS สถานีพญาไทจุดเชื่อมต่อกับ Airport Rail Link ซื้อตั๋วมาลงที่สถานีลาดกระบัง ราคาอยู่ที่ 40 บาทเท่านั้นเอง นั่งชมวิวกันเพลินๆแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ที่นี่ Airport Rail Link สถานีลาดกระบัง จากตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของย่านที่มีทั้งชุมชนเก่าศิลปะ แล้วก็ของอร่อยเต็มไปหมดเลยค่ะพาหนะหลักของที่นี่เลยจะเป็นรถสองแถวนะคะ อันนี้จะต้องดูป้ายกันดีๆนะ
เวลาที่เราจะแบบให้รถจอดเราจะคุยกับคนขับไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องกดออดตรงนี้ ซึ่งแปลว่าเราต้องรู้ว่าเราจะจอดตรงไหนด้วย
ถ้ามองวิวข้างทางเราเริ่มเห็นเครื่องบินลำโต หรือว่าพี่วินที่กำลังไต่ขึ้นสะพานข้ามคลองสูงๆแบบนี้ แปลว่าคุณเดินทางมาถึงลาดกระบังเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดตามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูวิธีการเดินทางแบบรถไฟกันบ้าง ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย